สวัสดีครับ Gomms นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น MLBB กัน ตอนนี้ผม Mythic ละ เกมนี้จะเป็นเกม Calibrate Mythic เกมที่ 4 ผมชนะ 1 แพ้ 2 แล้วเราจะมาดูกันว่า 10 เกมเราจะชนะได้สักกี่เกม เกมนี้เราจะเล่นกาโตกกระชะ เป็นตัวที่ผมติดใจมากเลยช่วงนี้ เพราะว่ามันสามารถทำ damage ได้ด้วย คือมันอึดมาก แต่มันอึดแค่ physical damage ก็คือเราแทงไอ้พวก MM ได้เยอะ แล้วเราฟาดสวนได้ เพราะว่ามันจะมีแบบว่าเมื่อเราโดน damage ปุ๊บ เราจะเก็บความโกรธไว้ ถ้าเราโกรธมากพอเราจะกระโดดเข้าไปทุบสวนได้ แล้วมันค่อนข้างแรงอยู่ แล้วตอนท้ายเกมเราทุบรัวๆได้ แล้วส่วนมาก MM ยิงเราไม่เข้า เพราะว่าพอเราจะตายปุ๊บ Physical Defense เราจะสเกลขึ้น
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
เขามีเวทสองตัว
All troops deployed!
労力なくして得るものなし。
ผมว่าน่าจะเป็นของเซตนี้อยู่ดี เซตบนมันจะดีถ้าเขามีเวทเยอะกว่านี้ เราอยากออกไอ้กันฮิวด้วย อยากออกชิ้นแรกว่าฮานาบิ
筋肉は鋼のよう。
ก็เป็นโชว์โรม
骨はダイヤよりも硬い。これが真の男の生き方だ。
โอ้ยมันเดินมา
Request backup! Initiate retreat! Request backup! Request backup!
心身統一。
ได้ไหมนี่ ได้นะนี่ โอ้ไม่ได้ ต้องถอย ไม่มีฮิวแล้ว เลือดน้อยเกินกว่าที่จะทำตัวให้เป็นประโยชน์ได้ แล้วผมว่าผมจะกลับขึ้นไป จริงๆ เราควรจะเดินไปเต่าแต่ผมรู้สึก
First blood.
ว่าเราจะไม่ได้เอาเต่าอยู่ดี
伝説は永遠に。
โหฮานาบิมันชิวหนัก เกือบได้มัน ไม่เกือบหรอก มันต้องแบบไม่กดอะไรเลยแล้วโดนทอนนะถึงจะตายแต่เก
これが真の男の生き方だ。労力なくして得るものなし。
เราไม่เสียเราไม่มี skill
心身統一。
Enemy battle spell on CD. Request backup.
我こそが伝説である。
Slain an enemy.
筋肉
เอาเต่าได้ไหม จูเลียนมาอีก
伝説は永遠に。
โอ้ยคัน
An ally has slain the turtle.
心身統一。
Launch attack.
ตายอันนี้ อึดแต่ไม่อึดขนาดนั้น
Initiate retreat. Our turret has been destroyed.
筋肉は鋼のように、骨はダイヤよりも硬い。
Initiate retreat. An ally has been slain. Request backup.
伝説は永遠に。
โอ้ no
我こそが伝説である。労力なくして得るものなし。これが真の男の生き方だ。
Ally has been slain.
Enemy battle spell on CD.
Ally has been slain. Enemy rampage. Shut down. Double kill. Launch attack. Triple kill.
That was amazing!
เอาได้ไหมนี่
Our turret has been destroyed.
ขึ้นไปบนเอาเต่าได้ไหมนี่
Sorry.
これが真の男の生き方だ。
An enemy has been slain.
Enemy invading jungle.
อุ้ย
An ally has slain the turtle. Initiate retreat.
労力なくして得るものなし。
ผมเพิ่งสังเกตว่าเรา MM 2แล้วเขาก็ MM 2เหมือนกัน
筋肉は鋼のよう。骨はダイヤよりも硬い。我こそが伝説である。
Superb AoE! An enemy has been slain. Ally has been slain. Mega kill! Killing spree!
心身統一。
Shut down. Team destroyed a turret. An enemy has been slain.
ช่วย skill หนึ่ง
Shut down. Request backup.
น่าจะเข้าไป น่าจะเข้าไปแรก
Our turret has been destroyed. A turret. Our turret is under attack.
伝説は永遠に。心身統一。
Solo kill.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain.
Wiped out.
You destroyed a turret.
これが真の男の生き方だ。
น่าจะได้อยู่นะเรามีเวลาตีเยอะอยู่
労力なくして得るもの。
You have been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain.
แต่นี้ใครจะได้หลอดเนี่ยนะประเด็น โอเค
Enemy has been slain.
หลอดทิวแล้วดีแล้ว
Has been slain.
โอเคเราได้
Slain Lord. Killing spree. Double kill.
รัชมาก
我こそが伝説である。
Shut down.
โอเค
筋肉は鋼のように、骨はダイヤよりも硬い。
Follow Lord.
เรากลับไป ช่วยเพื่อนไม่ทัน ไม่ใช่ว่ามันยังไม่ได้ออกจากเอสในนี้เหรอ
伝説は永遠に。
Shit.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Superb tanking.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
筋肉は鋼のように、骨はダイヤよりも硬い。
Your team destroyed a turret.
心身統一。
Killing spree. Your team destroyed a turret. Double kill.
ผมว่าอยู่ๆมันได้เปรียบขึ้นมามากเพราะโชว์มันเริ่มโยนนั่นแหละ มันเข้ามาโยนหลายทีมากเลยนะ
これが真の男の生き方。
แล้วแบบเขาไม่มีแทงที่เป็นแทงจริงๆด้วย คือถ้าดูโปรเล่นนะส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีแทงที่เป็นแทงจริงๆหรอก แต่ว่าผมว่าถ้าในแรงไงยังไงก็ต้องมี เพราะว่ามีประโยชน์มากเพราะว่า MM จะชอบแบบเผลอตีไอ้ตัวพวกเนี้ยแล้วมันตีไม่เข้า
筋肉は鋼のよう、骨はダイヤよりも硬い。
แล้วแบบ พวกแทงจริงๆมันจะมี skill เปิดหลายอัน ซึ่งมันทำให้ได้เปรียบมากเพราะว่า MM เราอ่ะ มันเก่งแค่ถ้ามันได้ยิงเท่านั้นนะถ้ามันไม่ได้ยิงมันก็ไม่เก่งหรอก เพราะฉะนั้นแบบเรามีอะไรการันตีว่าแบบ MM เราจะได้ยิง โอเค ก็เดี๋ยวรอดูในคลิปต่อไป